โอเค สวัสดีนะครับเพื่อน สวัสดีนะครับ ผมนั่งต่ำนิดนึง ผมวันนี้ผมเพื่อนมาอยู่กับช่องต้นสมภพนะครับ พอดีวันนี้มีโอกาสดีที่ผมจะมาติดตั้งปั๊มที่บ้านนะนะครับ ก็จะ บอกถึงจุดที่ต้องระวังนะครับ ความสำคัญจุดที่ จะทำยังไงให้ปั๊มที่เราติดไม่มีปัญหาเนาะนะครับโดยการติดตั้งปั๊มเนี่ยปกติผมทำอาชีพเกี่ยวกับการวางระบบน้ำอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็ทำอะไรแปลงก็จะมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาฝากหลายๆคนจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเนาะนะครับ แต่ว่า เวลาอยู่หน้างานเนี่ยมันค่อนข้างมีเวลาจำกัด รายละเอียดที่ผมจะโฟกัสลงไปเนี่ยมันไม่มี แต่พอดีวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเนาะนะครับแล้วก็จะติดตั้งปั๊มตัวเนี้ย เสริมเข้าไปในบ่อตัวเองก็จะมีเวลาในการแยกแยะให้ฟังนะครับ แล้วก็ เจาะแต่ละจุดให้ฟังอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เพื่อนต้องรู้นะครับปั๊มตัวนี้คืออ่ะเดี๋ยวโฟกัสโดยรวมนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแบบรวมๆแล้วค่อยมาเจาะกันว่าตรงไหนที่เราจะต้องโฟกัสเข้าไปแล้วต้องระมัดระวังในการทำปั๊มเนาะนะครับปั๊มตัวนี้คือปั๊มมิตซูบิชินะครับ ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองแรงสองนิ้วนะครับนี่เพื่อนดูตรงเพจนะนะครับนี่ เอ่อ นี่นะครับ สอง เอช พี นี่ก็คือคำว่าสองแรงเนาะนะครับ สอง เอช พี เอ่อโวลต์ตัว V นี่นะครับแล้วสองร้อยยี่สิบนี่คือไฟ single phase สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเอ่อสองนิ้วนะครับคำว่าสองนิ้วคืออะไรคือขาเข้าและขาออกนะครับแต่ปกติเนี่ยถ้าเรามีความชำนาญเราจะรู้อยู่แล้วเนาะโค้ด ของปั๊มมิตซูเนี่ยนะครับคำว่า ดับเบิลยู ซี เอ็ม เนี่ยหมายถึง ปั๊มที่ส่งขึ้นที่สูงได้เก่งนะครับหรือเขาเรียกว่าปั๊มส่งสูงนิยมส่งสูงนะครับถ้าเป็น ดับเบิลยู ซี แอล คือปั๊ม ให้น้ำปริมาณมากนะครับแยกย่อยแบบนี้นะครับแต่โดยโดยส่วนใหญ่แล้ว การวางสปริงเกอร์สวนทุเรียน ผมแนะนำเป็น ดับเบิลยู ซี แอล เท่านั้นนะครับแต่นะครับตัว ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองแรงสองนิ้วเนี่ยนะครับที่ผมต้องเอาเลือกตัวนี้มาใช้เนี่ยเพราะว่าตัว Mitsubishi ดับเบิลยู ซี แอล สองแรงมันหายากนะครับในพื้นที่ก็โอเค ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับอ่ะปั๊มตัวนี้นะครับถ้าคุณออกแบบระบบน้ำได้ดีหรือในสไตล์ของผมเนี่ยจะเลี้ยงทุเรียนได้ตั้งแต่ร้อยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับในการเปิดครั้งเดียวจบตั้งแต่ปลูกถึง เจ็ดแปด ปีเลยนะครับเดี๋ยวส่วนเรื่องนั้นใครสนใจก็ไปตามดูนะในอีกคลิปหนึ่งอ่ะโอเคตอนนี้สิ่งที่เรารู้คือคร่าวๆประมาณนี้เนาะปั๊มตัวนี้ราคาถ้าผมจำหน่ายอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับสั่งที่สั่งที่ผมได้นะครับ อ่ะโอเคตอนนี้โดยรวมคือ ไฟ single phase สองร้อยยี่สิบ ส่ง สามนิ้วดูดเอ้ยส่งสองนิ้วดูดสองนิ้วนะครับอ่ะปั๊มลักษณะพวกนี้นะครับเวลาเราจะติดตั้งนะครับเรา แปลงนี้ผมลงแพอ่ะเดี๋ยวดูแพกันนิดนึง แพตัวนี้เป็นแพไซส์ใหญ่นะครับสามารถลอยปั๊มตั้งแต่ห้าแรงลงไปได้นะครับสองแรงนี้สบายๆเลยนะครับโครงสร้างแพตัวนี้ก็ผมก็ทำจำหน่ายอยู่เนาะแต่ว่าตัวที่จำหน่ายอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทมันเป็นทุ่นสีฟ้านะครับไม่ใช่ทุ่นเขียวทุ่นเขียวนี่มันจะราคาแพงกว่าเพราะว่ามันรับหนักได้รับน้ำหนักได้ดีฝ่านะครับทุ่นฟ้าสามารถที่จะรองรับปั๊มตั้งแต่สองถึงสามแรงได้ห้าแรงก็จะ เอ่อไม่ค่อยดีถ้าแรงให้แนะนำให้สั่งเป็นรุ่นนี้ก็ประมาณ หกพัน บาท ตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นทุ่นฟ้า ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้เนาะ เอ่อเดี๋ยวเราจะเอาปั๊มมาลงแพนะครับทีนี้เรามาเริ่มที่ตัวปั๊มกันคลิปนี้ผมจะแบบเร็วๆเลยนะนะครับเพราะว่าหลายๆคนชอบบอกว่าผมพูดค่อนข้างยาวเนื้อหาดีแต่น้ำเยอะเขาว่าอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราเจาะเจาะประเด็นกันเลยนะครับเวลาที่เราจะทำปั๊มดูดน้ำพวกนี้นะครับหัวใจหลัก ที่เรามักจะเจอปัญหาคือปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับสาเหตุเพราะอะไร ปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นสาเหตุเพราะตรงเสื้อเนี่ยมันไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราจะใช้ปั๊มหอยโข่งพวกนี้ หัวใจคือบริเวณเสื้อคือเขาเรียกว่าทางดูดเนี่ยต้องมีน้ำหล่ออยู่ที่เสื้อนี่นะครับมันถึงจะดูดได้นะครับแต่ในกรณีที่คุณต่อเสร็จแล้วหัวกะโหลกรั่วเนี่ยตรงนี้ไม่มีน้ำเนี่ยเราก็จะต้องทำการกรอกน้ำนะครับสาเหตุเพราะว่าเขาเรียกว่าทางทางดูดรั่วก็คือตั้งแต่คอปั๊มนี่ไปจนถึงทางดูดจนถึงหัวกะโหลกรั่วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะโฟกัสกันที่ เชื่อมต่อยังไงไม่ให้เกิดจุดรั่วนะครับอ่ะโอเค ตัวนี้คือปั๊ม Mitsubishi ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองแรงสองนิ้วแบบเอ่อ เขาเรียกว่าคางหมูมันไม่ใช่หน้าแปลนเนาะนะครับ ตัวปั๊มมันก็จะเป็นเกลียวในนะครับตัวนี้คือ nipple เกลียวในสองนิ้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกับตัวนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะนะครับ จากนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เกลียวในสองนิ้วแล้วก็เป็นข้อต่อตรงสองนิ้วคูณสามนิ้วนะครับ แล้วจากนั้นก็สามนิ้วก็จะมาเข้าตรงนี้ นี่นะครับเห็นไหมสามนิ้วเข้านี่นะครับแล้วก็ดูดสามนิ้วนะครับ เอ่อเวลาที่เราจะใช้หัวกะโหลกหรือหัวบัวดูดน้ำทุกครั้งนะครับนี่เพื่อนๆสังเกตเนาะ เราจะต้องเทสด้วยการเอาน้ำใส่เข้าไปตรงนี้ต้องไม่รั่วนะครับถ้าสมมุติว่าน้ำรั่วออกจากทางนี้นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าที่เสื้อปั๊ม บริเวณนี้ จะไม่มีน้ำเพราะฉะนั้น ปัญหาก็คือคุณจะดูดไม่ขึ้น หรืออาการที่ชาวสวนเรียกว่าต้องกรอกน้ำ เวลาที่เราจะใช้ปั๊มนั่นเองนะครับสรุปคือถ้าคุณต่อปั๊มได้ดีไม่ให้เกิดปัญหาทางดูดรั่ว ให้มีน้ำเลี้ยงอยู่ตรงบริเวณนี้ตลอดนะครับยังไงปั๊มคุณดูดขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทริคกันนะครับทริคคือโดยส่วนใหญ่ที่ชาวสวนและเกษตรกรมักมีปัญหาคือ เวลาที่เราใส่เกลียวพวกเนี้ย เทปพันเกลียวพันไปแล้วเกิดอาการรั่วซึม เวลาเราปิดปั๊มปั๊บมันก็จะค่อยๆซึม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 เวลาการให้น้ำทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าให้สามสิบนาทีเว้นสองวันเว้นสามวันพอเราเว้นนานไปเนี่ยไอตัวซึมซึมเนี่ยมันจะซึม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 ออกไปเรื่อยๆเนาะจนน้ำในเสื้อไม่มีเนี่ยพอน้ำในเสื้อไม่มีปั๊บคุณก็ดูดไม่ขึ้นนะครับเพราะหลักการของปั๊ม หอยโข่งมันเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะทีนี้หัวใจคือทำยังไงให้ทุกจุดไม่รั่วซึมนะครับแต่เพื่อนต้องเข้าใจนะครับว่าสมมุติว่าเราต่อไปอย่างเงี้ย แล้วเราเอา พี วี ซี ทากาวเนี่ยตรงนี้นะครับที่นิ้วชี้ผมแล้วใส่ไปอย่างเงี้ย มันไม่มีปัญหาหรอกครับไอ้ไอ้ท่อ รอยต่อพวกนี้ระหว่าง พี วี ซี กับ พี วี ซี ที่มีกาวเนี่ยมันไม่มีปัญหาปัญหามันจะเกิดจาก ตรงที่เป็นเกลียวเท่านั้นนะครับเช่นตรงนี้จุดหนึ่งเนาะที่จะมีปัญหา จากนั้นนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดนี้เห็นไหมเนี่ยก็เป็นเกลียวนะครับเกลียวนอก พี วี ซี สามนิ้วเกลียวนอกเพราะว่าตัวหัวบัวเป็นเกลียวในอีกจุดหนึ่งคือตัวหัวบัวรั่วเพราะฉะนั้นนะครับเวลาก่อนที่เราจะทำงานเรามีหัวบัวไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่คุณต้องกรอกน้ำเข้าไปตอนนี้ผมกรอกน้ำไปแล้ว น้ำเต็มทั้งแท่งนะครับ น้ำเต็มทั้งแท่ง ไม่เราก็มองไม่มีรั่วก็คือใช้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อตัวนี้นะครับเพื่อนๆคอยดูเนาะ จะเข้าเรื่องแล้วนะครับ เอ่อตัวนี้เป็นเกลียวใน อันนี้เป็นเกลียวในนะครับตัวนี้เป็น nipple เขาเรียกว่า nipple สองนิ้วนะครับเรา เอ่อใช้เทปพันเกลียวแต่นะครับ อ่ะตรงนี้แหละคือหลักสำคัญนะครับของการ ทำปั๊มนะครับ เพื่อดูเนาะนะครับปัญหาที่ทุกๆคนนะครับเอ่อเวลา ใส่เกลียวพวกนี้แล้ว เราพันผ้าเทปพันเกลียวแล้วขันเข้าไปเนี่ย มักจะรั่วจะซึมนะครับมันมีเทคนิคอยู่ซึ่งง่ายมากนะครับสมัยก่อนที่ผมทำใหม่ๆอ่ะ ลุ้น ทำตัวนี้สมมติว่าผมทำระบบน้ำสิบแปลงเนาะจะมีสักสี่แปลงอ่ะหกแปลงไม่รั่วอีกสี่แปลงรั่วนะครับจนมีประสบการณ์เข้ามานะครับ ก็เป็นการพันแบบนูนนะครับซึ่งนวินที่อยู่ในทีมงานเนี่ย เขาเอามาใช้นะครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เกิดอาการรั่วเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการพันผ้าเทปพันเกลียวเนี่ยในสมัยก่อนเราจะพันแบบ แป๊บนึงนะเพื่อนนะ ผมเช็คกล้องก่อนว่ามันมองเห็นอ่าโอเคสมัยก่อนนะครับเราก็จะพันแบบเรียบๆคำว่าพันแบบเรียบๆคืออะไรคือแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่ะทิ้งไปเลย คลิปมีเวลาจำกัดเนี่ยเราก็จะ เออเป็นหน้าแบบนี้เนาะแล้วเราก็พันไปอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะครับก็เรียบๆอย่างนี้เนาะเนี่ยเรียบๆแบบนี้พันไป สักครู่นะเพื่อน โอ้ยพอรีบมันก็ กระเหลือกกระหลนเขาเรียกภาษาบ้านผมเขาเรียกกระเหลือกกระหลนนะครับเนี่ยมันเป็นหน้าเรียบอย่างนี้เนาะเราก็จะพันไปในลักษณะแบบนี้ กี่รอบก็ว่าไปเอาให้นูนเอาให้โป่งเอาให้พองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยพอพันอย่างนี้นะครับ เอ่อ นี่นะครับ ปัญหาที่ผมเจอเลยคือมักจะรั่วคือแล้วแต่ดวงบางที่ก็รั่วบางที่ก็ไม่รั่วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเรียบเนาะ บางทีก็รั่วบางทีก็ไม่รั่วนะครับ ปัจจุบันนะครับใช้วิธีการพันแบบนูนนะครับซึ่งไม่เคยเจอปัญหารั่วอีกเลยนะครับเอาแบบนี้ เราจะดึงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับไปเอามาจากไหนนะครับ TikTok หรือร้านก็ไม่รู้นะครับแต่ประสิทธิภาพสูงคือไม่ค่อยมีปัญหาอีกนะครับเราจะใช้วิธีการพันนี้ ให้มันเป็นเส้นวงกลมอ่ะ คือให้มันนูนเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเอาไอ้ตัวนูนเนี่ยเข้าไปที่ร่องเกลียวของตัวปั๊ม อ่ะผมสามารถวางเทปพันเกลียวไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆดูนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็พันเข้าไปอย่างนี้เลย นี่นะครับแต่มีเทคนิคคือ หนึ่งถึงสอง เกลียวแรกนี่เราไม่ต้องพันนะสาเหตุเพราะว่าถ้าเราพันแล้วมันนูนไปทั้งหมดเนี่ยเวลาที่เราเอาตัวเกลียวเนี่ยขันเข้าไปในปั๊มในลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คกล้องแป๊บ เข้าไปใกล้อีกนะครับเนี่ยเวลาที่สมมุติว่าเราพันนูนทั้งตัวเนี่ยตัวเนี้ยพันนูนหมดเลยเวลาที่เราเอาเกลียวเข้าไปเนี่ยเกลียวมันไม่กินกันเราก็จะไม่รู้ว่าที่เราขันเข้าไปเนี่ย มันหวานหรือเปล่า มันเข้าเกลียวมาหรือเปล่านะครับเนี่ยลักษณะ เกลียวมันต้องกินกันเนาะเหล็กกับเหล็กเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราวางอย่างนี้เกลียวเหล็กกับเหล็กเนี่ยมันมันจะไหลปลื้ดไหลลื่นคือมันไม่หวานแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราไปพันที่พันเกลียวตั้งแต่เกลียวแรกของ ของอันนี้คือพันตั้งแต่เกลียวแรกเลยเวลาใส่ไปปั๊บเกลียวแรกไม่กิน เราขันไปเนี่ยเอ๊ะ ตรงไหมหวานหรือเปล่าบางทีขันไปจนตึงมือแล้วอะรู้สึกว่ามันหวานมันก็จะไม่ได้เรื่องนะครับทีนี้เทคนิคคือแบบนี้ พัน ผ้าเทปพันเกลียวให้เป็น เอ่อเป็นนูนๆอย่างนี้นะครับเป็นเส้นๆจากนั้นนะครับ แบบนี้ เราก็จะไม่เริ่มที่เกลียวแรกนะครับแต่เราจะเริ่มที่เกลียวที่สองหรือสามคือให้เขากินเกลียว เหล็กกับเหล็กไปนิดนึงก่อนนะครับนี่ พันอย่างนี้เลยเพื่อนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้านูนนี้ ให้มันนูนไปแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับนูนไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เข้าร่องไปอย่างนี้นะครับ อ่ะพอรอบแรกได้แล้วใช่ไหมเราก็เราก็กลับมาให้มันนูนหน่อยนึงนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเราอ่ะให้มันนูนอย่างนี้นะเพื่อนนะอย่างนี้ แล้วเราขันให้มันตึงมือจบเลยนะครับอาการรั่วซึมจะไม่มีแค่นี้พอ อึ๊บอ่ะทีนี้เพื่อนดูนะครับสภาพของมันคือเกลียวแรกยังมีฟันอยู่ไอ้ฟันตัวเนี้ยจะกินเกลียวนอกจะไปกินกับเกลียวในเพื่อเมื่อมันตรงแล้วปั๊บมันจะกินผ้าเทปพันเกลียว ตัวนี้นะครับเป็นตัว รับแรงดันเออเขาเรียกอะไรเป็นตัวเหมือนวงแหวนกันไม่ให้น้ำออกแบบนี้จะได้ผลมากฝ่าพันแบบนูนจะได้ผลมากฝ่าพันแบบเรียบ หลายเท่าตัวนะครับผมบอกเลยนะครับตัวนี้นะครับลักษณะการทำงานของอันเนี้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเนาะจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนเพื่อนๆนะ อย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นคอปั๊มเกลียวในนะครับตัวนี้คือเขาเรียกว่าคอปั๊มเกลียวในนะครับตัวนี้คือ nipple เป็นเกลียวนอกสองด้านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัว ขยาย สองนิ้วออกสามนิ้ว ตัวนี้ก็คือดูดสองนิ้วแต่ส่งสามนิ้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวดูการพันเกลียวอีกสักหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะประกอบเลยแล้วเดี๋ยวจะติดตั้งปั๊มแล้วนะครับเพราะว่า รอใช้ปั๊มอยู่กันอ่ะเพื่อนดูนะครับนี่ เราก็หยิบเข้ามานะครับ ปั๊บให้ พันไปประมาณสักเกลียวที่สองขึ้นไปนะครับนี่ ปล่อยเกลียวแรกไว้ฟรีนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ไปนูนๆอย่างนี้นะครับ คือทำผ้าที่พันเกลียวให้เป็นเส้นอ่ะ เป็นเส้นเล็กๆอ่ะอ่ะแล้วก็พันไป พันไปเรื่อยนะครับนี่ เพื่อนเอาไปใช้ได้เลยนะครับแล้ว feedback กลับมาด้วยนะแต่ของผมอะปัจจุบันเนี้ยทำกี่ตัวกี่ตัวก็ไม่เคยมีปัญหารั่วเลยครับเพื่อน แตกต่างจากเมื่อก่อนที่ใช้เทปแบบเรียบมากนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์จากการทำงานว่าบางทีเราเองเอ่อทำเราก็ไม่ได้รู้หรอกมันจะเป็นอย่างนี้แต่ทีมงานเราเขาไปดู YouTube ดู TikTok มามาทำเมื่อได้ผลผมก็มาแชร์ต่อให้เป็นความรู้ของเพื่อนเนาะอ่ะอย่างนี้นะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เกลียวเกลียวแรกเราไม่ได้พันเนาะเพื่อให้มันกินหน้ากันนะครับเรามาพันเป็นวงแหวน ประมาณสักเกลียวที่สองที่สามขึ้นไปอ่ะทีนี้เราก็วางไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเราเดี๋ยวให้มันกินแต่ถ้ามุดเราไปพันเลยมันจะมันจะขันไม่ได้เนาะ มันจะไม่รู้ว่าเกลียวที่แท้จริงมันอยู่ไหนเนี่ยอันเนี้ยเราเรารู้ละมันไม่กึกกักนะเราขันเข้าไปเลยนะครับนี่ ขันแค่ไหนขันแค่พอตึงมือนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ขันแค่พอตึงมือ น่าจะสักอีกรอบหนึ่งอ่ะเริ่มตึง ถ้าไอ้ที่ตึงเพราะว่าเทปพันเกลียวมันเป็นแบบนูนเนาะนะครับมันก็จะตึงมือเร็ว อ่ะ อย่างนี้ถ้าเราประเมินแล้วว่าได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมนะนะครับทางดูดมันดูดทางนี้ เวลาส่งมันต้องส่งด้านตรงข้ามเนาะ ดูดด้านนี้นะครับเวลาส่งก็ต้องส่งอย่างนี้เวลาตั้งแผงเพื่อจินตนาการนะเวลาตั้งแผงนะครับแต่มันก็อยู่ที่แปลงของคุณเอ่อ ออกแบบแบบไหนนะครับถ้าแผงอยู่ในลักษณะอย่างเงี้ย เราปั๊มไปวางปั๊บมันดูดด้านนี้มันก็ส่งอีกด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคอปั๊ม อ่านี่คือทางดูดนะครับคอปั๊มทางส่งไปทางนู้นนะครับอ่ะ เมื่อเราประเมินแล้วว่ามันตึงมือแล้วแต่ผมคิดว่าได้อีกรอบหนึ่งเราหมุนอีกรอบหนึ่ง ครับ โอ้ยมันต้องมีคนมาช่วยละคือจับจับแท่นเครื่องคนหนึ่งแล้วหมุนคนหนึ่งครับเดี๋ยวเรียกพี่มาช่วย นิดนึงเพื่อนเนี่ยเราจะตึงพอดีเลย นี่นะครับอ่ะเพื่อดูนะครับเอ่อการทำแบบเนี้ยที่มันตึงเนี่ยมันไม่ใช่ตึงเพราะเหล็กกินเหล็กเนาะถ้าเราตึงเพราะเหล็กกินเหล็ก แล้วเราไปขันมันจนเกินไปเผื่อเสื้อตัวนี้มีแตกนะนะครับแต่อันเนี้ยมันตึงเพราะวงแหวนของผ้าเทปพันเกลียวเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยยังไงน้ำก็ไม่ออก นะครับอ่ะโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ nipple ตัวนี้ตัวหนึ่ง เพื่อดูนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า nipple ขยายเนาะขยาย รูรูในคือสองนิ้วรูนอกสามนิ้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจากนั้นเราจะเอาสายอ่อนมาใส่นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราออกแบบเนาะซึ่งแต่แบบเนี้ยเป็นแบบที่ต้นทุนการทำงานต่ำนะครับตัว nipple คู่เนี้ย ไม่น่าเกินสามร้อยนะครับคอปั๊มอีกร้อยกว่าบาทนะครับอย่างเงี้ย มันเป็นการขยายจาก ส่งสองไปสามนะครับซึ่งต้นทุนไม่แพงแบบอื่นก็จะแพงกว่านี้มีนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เราขันเลย อ่ะออกมาก่อนนิดนึง นะครับเนี่ยสมมติว่าฟืดอย่างเงี้ยรูดอย่างเงี้ยมันไม่หวานอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วเราก็ขันนะครับตึงมือพอตึงมือปั๊บเราก็หาประแจถ้าใครมีคอม้าใช้คอม้านะครับ ของผมก็เอาแค่ตึงมือจบแล้ว อ่าจบแล้วสำหรับผมแค่นี้ แน่นอนไม่รั่วนะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะมี สายอ่อนมาใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็จะใส่ด้วยเกลียวใน พี วี ซี นะครับ เวลาเราจะลงปั๊มเราใช้วิธีแบบนี้นะเพื่อนนะ อันนี้ใส่เกลียวในรอไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชุดหัวบัวเนี่ยลงไปในน้ำก่อนเอาชุดหัวบัวเนี่ยมาเสียบเพราะอะไรเพราะว่าหัวบัวเนี่ยมันจะเกะกะเวลาเรายกปั๊มลงนะครับใส่เข้าไปอ่ะทีนี้เราก็ อ่ะเพื่อนๆดูนะครับเหมือนเดิมนะ พวกนี้เป็นเทคนิคทั้งหมดนะครับถ้าคุณทำแล้วคุณเข้าใจเทคนิคพวกนี้เวลาไปทำงานมันจะง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมตรงเกลียวนอกเนี่ยมันจะเหลือเกลียวไว้สองเกลียวเพื่อให้มันกินเกลียวกันนะครับจากนั้นก็มาขันตึงด้วยตัวเทปพันเกลียวนะครับนี่อย่างนี้นะครับส่งเข้าไป อ่าอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยไม่กึกกักละทีนี้เพื่อนก็ใช้แรง หมุนเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะเริ่มตึงแล้วนะครับเพราะว่าเทปพันเกลียวแบบนูนอ่ะมันเป็นตัวเบ่งขยายตัวนะครับมันทำให้ช่วงนี้ไม่มีอากาศไม่มีน้ำเข้าไปได้นะครับนี่ อ่ะมือเผลอๆมือก็พอแล้วเนี่ยเพื่อน นะครับตึงมือพอแล้ว โอเคแค่นี้พอนะครับไม่รั่วแน่นอนนะครับอ่าจากนั้นเดี๋ยวเราก็ยกปั๊มลงนะครับแล้วก็ใช้ทางดูดอะต่อมาให้เรียบร้อยทากาวนะครับเมื่อลงน้ำเสร็จปั๊บเอาทางดูดสวมจุ๊บ เอาทางส่งสวมเสร็จแล้วใช้งานได้แล้วนะครับลักษณะแบบนี้ผมบอกเลย คุณทำงานยังไงก็ไม่รั่วนะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับตัว นี้นะครับมันเป็นคอเขาเรียกว่าคอปั๊มเกลียวในนะครับซึ่ง ใช้งานง่ายเวลาเราใส่กับหางไหลนะครับหรือใส่กับพวก nipple พวกนี้มันทำงานง่ายมีขายที่ผมมีจำหน่ายเนาะนะครับตัวหนึ่งสี่ร้อยบาทใครสนใจทักมานะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีปัญหามากนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คลิปสักสิบเจ็ดนาทีละนะครับค่อนข้างยาวนะเดี๋ยวไปลองตัดดูนะครับตัวนี้คือตัวกรอกน้ำนะครับสมมติว่าเราขันออกมาเนี่ย ปัญหาที่เราเกิดขึ้นคืออันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่ไปวางปั๊มเนาะเวลาเรากรอกน้ำเข้าไปเนี่ยแล้วใส่น้ำเข้าไปแล้วปิดครับเนี่ยเราถอดมาเนี่ยเพื่อกรอกน้ำเนาะเพื่อน เนี่ยกรอกน้ำเข้าไปให้เต็มเต็มเสื้ออย่างที่ผมว่านะครับคือน้ำต้องเต็มเสื้อ แล้วปิดเข้าไปทิ้งเนี่ย มันมักจะรั่วนะครับซึ่งผมเห็นช่างปั๊มหลายๆคนอะ ซื้อลูกยางตัวนี้ปัญหาที่มันรั่วเนี่ยเราใส่เข้าไปปุ๊บ ขันตึงขันแน่นยังไงรั่วผมเคยเจอนะครับ ปัญหาคือแบบนี้ ตัวลูกยางตัวนี้ เนี่ยเพื่อนดูเนาะมันจะมีลูกยางอยู่ไอ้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 คอปั๊มพวกนี้แต่ลูกยางเนี่ยมันมีอายุการใช้งานของมันเราไม่รู้ว่าคอปั๊มก็ทำมานานหรือยังแถมมีสีมาด้วย เพื่อดู พวกเนี้ย ลูกยางเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพนะครับผมเห็นช่างปั๊มหลายๆคนเนี่ยไปเหมาซื้อลูกยางเป็นสิบอันเลยแล้วเอาไปเก็บไว้ที่รถหมายถึงว่าเวลาที่ใช้งานทีนึงนะครับก็เปลี่ยนยางทิ้งทีนึงเอานี่ใส่ไปใหม่นะครับแต่ ผมไปทำงานที่พิษณุโลก วิ่งหาลูกยางเนี่ย โอ้โห วิ่งเท่าไหร่ก็หาไม่ได้สรุปนะครับพี่เอ่อนวินแกเอ่อลองเอาเทปพันเกลียวพัน ทำอยู่กัน สองสาม ชั่วโมง เอ่อทีมงานอยู่ สามสี่ คนนะครับไม่มีใครนึกเพราะใครจะไปนึกว่าเราเทปพันเกลียวเอาเทปพันเกลียวพัน ขันตึง สนิทเลยเพื่อนๆนะครับแล้วปัญหาเรื่องเอ่อลูกยางน้ำรั่วต้องไปหาก็หมดไปเลยนะครับเนี่ยแค่เรารู้เอง นะครับนี่อันนี้เดี๋ยวใส่เทปพันเกลียวเข้าไปขันเข้าไป แล้วขันให้ตึงนะครับทุกอย่างจบเรียบร้อยใช้งานได้นะครับอ่ะคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะมีประโยชน์เนาะนะครับอย่าลืมปั๊มไซนี้เลี้ยงทุเรียนได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยต้นเปิดทีเดียวจบเลยนะในสไตล์ต้นสมภพนะครับเอ่อผมรับทั้งงานวางระบบน้ำงานออกแบบน้ำงานติดตั้งปั๊มนะครับณตอนนี้ออกแบบระบบนะเอ่อทำระบบน้ำถ้าอยู่ในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองก็เหมาเฉพาะค่าแรงเนาะไร่ละ ห้าพัน นะครับถ้าสมมติออกนอกพื้นที่ก็ หกพัน เจ็ดพัน อะไรก็แล้วแต่คุยกันนะครับเอ่อส่วนงานออกแบบระบบน้ำพื้นที่ตั้งแต่ประมาณ สามถึงสิบไร่นะครับผมทำอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับงานออกแบบระบบน้ำก็คืองานเอ่อเขียนให้ทั้งหมดเลยว่าคุณจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างวางท่อยังไงนะครับติดตั้งปั๊มยังไงปั๊มขนาดเท่าไหร่คือเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นต้นสมภพด้วยนะครับแล้วก็คลิปแบบนี้หาดูยากนะผมบอกเลยเพราะงานพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะร้านถามว่าร้านทำปั๊มเก่งไหม เขาประกอบให้คุณได้แต่เขาไม่รู้หรอกมันรั่วไม่รั่วเพราะเขาไม่ได้เป็นคนเปิดนะครับชาวสวนเก่งไหมก็ สวนชาวสวนท่านหนึ่งก็คงมีสวนอ่ะสามสี่ห้าแปลงก็คงเคยทำงานพวกนี้สามสี่ห้าครั้งนะครับ แต่ผมมีความชำนาญเพราะอะไรเพราะว่าเราไปวางระบบน้ำเนี่ยเราก็ทำให้ลูกค้าหลายสิบแปลงเนาะเรารู้ว่าอ่ะแปลงแรกเราทำมีปัญหาอะไรนะครับหาวิธีแก้แก้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนออกมาเป็นคลิปนี้คุณทำแบบนี้ยังไงก็ไม่มีปัญหาคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยสวัสดีครับ